สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันกับ J2 Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาตัวโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับที่ใครเจอปัญหาพิมพ์แล้ว front ภาษาไทยไม่เห็นตัววรรณยุกต์หรือว่าวรรณยุกต์ซ้อนนะครับ ใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ พิมพ์คำว่าน้ำจะพิมพ์คำว่าป้า อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ครับ ตัววรรณยุกต์มันซ้อนกันอยู่นะครับ แบบนี้วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับ edit ครับ preference นะครับ แล้วก็ไปตรง type ตัวนี้นะครับ กด type ตัวนี้นะ แล้วก็มาดูตรงส่วน choose text engine options นะครับ คือให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ Middle Eastern and South Asian นะครับ นี่ตัวนี้แล้วก็กดโอเคไปเลย ถ้าเราพิมพ์มันก็จะยังซ้อนอยู่นะครับ เพราะมันยังไม่ทำงานนะให้เราปิดไปก่อนนะ ปิดไปเลย ปิดไปเลย นี่ครับให้เรา new ใหม่เลยครับ โอเค สมมติว่าผมจะพิมพ์คำว่าน้ำ น้ำ นี่ครับมาแล้ว ป้าก็มาแล้ว พี่ นี่ฮะ วิธีการแก้ไขก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ ใครที่เจอปัญหาฟอนต์ไม่เห็นวรรณยุกต์นะครับผมลากันไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครมีปัญหาอะไรตรงไหนโปรแกรมอะไรลองสอบถามผมมาได้นะฮะ สามารถพูดคุยกันใน channel ผมได้เลยนะครับ ใครชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ